ที่เราทำอยู่มันผิดไหมวะ
เฮียเราไม่ได้มาทำให้เขาเสียใจนะเว้ยเรามาทำให้เขามีความสุข
เดี๋ยวกูก็หายแล้วนะ มันก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วล่ะ
ช่วงนี้ม่าให้เอ็มเกาะกินไปก่อนแล้วม่าหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน
สวัสดีครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาชมรับฟังคลิปรีวิวหนังที่ดูมานะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังเรื่อง หลานม่า หลานม่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ เด็กน้อยคนหนึ่ง ไม่ใช่เด็กน้อยเด็กวัยรุ่นนี่แหละ ทั่วไปที่เราเห็นตามยุคสมัยเนี้ย stream เกมใช้ชีวิตวัยรุ่นไปวันๆแล้ว อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อย ก็เลยหาวิธีว่าจะได้เงินมันยังไง สุดท้ายไปได้วิธีหนึ่งมา คือการไปเลี้ยงดู ผู้สูงอายุ ซึ่งได้ไอเดียจากเพื่อนมา ไม่ใช่เพื่อนนี่เป็นลูกพี่ลูกน้อง ซึ่งลูกพี่ลูกน้องคนนี้เป็นเหมือนนักเรียนพยาบาลที่ได้ไปดูแลคนแก่ สุดท้ายคน แก่ผู้สูงอายุคนนี้ก็ ลาโลกไปแล้ว ทำมรดกให้มอบบ้านให้ น้องคนเนี้ย ตัวพระเอก ชื่อเอ็มก็เลยอยากได้บ้างกะว่า เรามีอาม่าอยู่แล้วนี่ว่าแล้วก็ไปเลี้ยงดูอาม่าทั้งที่เราไม่เคย ไปมาหาสู่เขาตั้งแต่หลังจาก ออกมาจากบ้านนะบ้านอาม่าก็ไม่เคยกลับไปเลย มีช่วงเวลาตอนเล็กๆที่ไปอยู่กับอาม่านั่นเองซึ่งพอโตแล้วเด็กมันก็จำไม่ได้แล้วอ่ะ แล้วบ้านนี้ก็ เหมือนบ้านคนจีนอ่ะเรานึกถึงภาพคนจีนคือ คนจีนจะต้อง สาวหมวยหนุ่มตี๋จีนหล่อๆแต่ว่าเราไม่เคยสัมผัสจริงๆเลยว่าบ้านคนจีนเนี่ยเขาอยู่กันแบบไหนเป็นยังไง อาจจะเคยได้ยินได้ฟังบ้างแต่ว่า เราไม่เห็นภาพ ในเรื่องหลานม่าเนี่ยทำให้เราเห็นภาพว่า ครอบครัวคนจีนเนี่ย เขาดูแลเลี้ยงดูยังไงหรืออยู่กันแบบไหน มุมมองชีวิตเป็นยังไง ในเรื่องจะมีลูกชายคนโตใช่ไหม อาเคียง แล้วก็มีแม่พระเอก แม่ของเอ็มแล้วก็มีคนชื่อ กุโซย ก็เป็นสามพี่น้องของลูกของอาม่าเนาะ ในสามพี่น้องเนี่ยอาม่ารัก กูเคียงมากที่สุดเพราะว่าเป็นลูกชายคนโตก็เป็นธรรมดาของแม่เนาะ อาจจะเป็นทั้งไทยทั้งจีนแล้วแต่ จะเอ็นดูลูกคนโตมากกว่าไม่รู้เพราะอะไรไอ้น้องเอ็มเนี่ย เป็นลูกของซิ่วซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวของอาม่าก็ อยากได้ อย่างที่อามุ้ยบ้างก็เลย อาสาจะมาดูแล อาม่าเหมือนทำแต้มอ่ะเพราะว่า ดูแล้วอาม่าจะเอียงไปทางกูเคียงที่เป็นลูกคนโตมากกว่า แล้วก็ยังเอ็นดูกูโซยที่ค่อนข้างจะไม่เอาไหนเอาตัวเองรอดไม่ได้ แล้วก็ไม่สนใจแม่ของเอ็มที่ ในเรื่องดูท่าทางจะดูแลอาม่ามากที่สุดมันมีคำพูดหนึ่งในเรื่อง ลูกคนจีนอย่างนี้เนี่ย ลูกชายได้สมบัติลูกสาวได้มะเร็งอะไรเงี้ยมันจี๊ดนะอันเนี้ยโคตรจี๊ดเลย ลูกคนที่ดีเป็นคนดูแล แม่หรือดูแลพ่อเนี่ย ส่วนมากไม่ค่อยอยู่ในสายตาของคนเป็นพ่อแม่ขณะที่ลูกหัวแก้วหัวแหวนมักจะเป็น คนโปรดของพ่อหรือแม่ซะมากกว่าก็ไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันเนาะ ขณะที่แผนการของเอ็มดำเนินไปเนี่ย มันก็ไม่ได้ เป็นการสร้างภาพอย่างเดียวนะเพราะว่าเอ็มเนี่ยเป็นหลานอาม่าใช่ไหม มันก็จะมีสายสัมพันธ์แบบ ลูกหลานนะ ความห่วงใย ถึงแม้ว่าเอ็มมันจะดูแบบชิลๆสบายพูดจาแบบไม่มีอะไรเป็นคนแบบ คูลๆแต่ว่า ลึกๆเอ็มก็ห่วงอาม่าเหมือนกันเพียงแต่ว่าไอ้เป้าหมายอ่ะมันก็ยังอยู่ใช่ไหม หนังเรื่องนี้ไม่มีความตลกเลยเอาจริงๆ ตลกมีแต่ว่า ถ้าใครดูตัวอย่างมาจะเห็นว่า ตลกในเรื่องนี้ มีแค่เห็นในตัวอย่างมีเท่านั้นเลย เท่านั้นจริงๆที่เหลือดราม่าหมด มีปรัชญาชีวิตมี มุมมองของตัวละคร ทั้ง กู่เคียงกูโซยซิ่ว แล้วก็เอ็ม รวมถึงมุมมองของอาม่าต่อ ลูกทั้งสามกับหลานอีกคนนี้ด้วย เพราะว่า คะแนนแต้มบวกของอาม่าเนี่ยต่อลูกทั้งสามคนไม่เท่ากันอยู่แล้ว คนโตเนี่ย กูเคียงเนี่ยจะเยอะกว่าอยู่แล้ว ลองมาเป็น กูสวยกูสวยจะ ไม่ว่าทำอะไรผิดมาอาม่าก็จะให้อภัยตลอดต่อให้รู้ว่าทำไม่ดีทำผิดก็จะปล่อยๆทำเป็นไม่เห็นซะขณะที่แม่ของเอ็มเนี่ยอาซิลเนี่ย จะโดนบ่นโดนนั่นตลอดไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องมายุ่งมาทำอะไรทำไมงั้นทำไมนี่คือ อาม่าไม่ได้เป็นคนแก่กะโหลกกะลานะเป็นคนแก่ที่ค่อนข้างจะไม่อยากไปเป็นภาระลูกหลานอ่ะ เพราะว่าหลายๆบ้านเป็นอย่างนี้นะคนแก่ที่ไม่ค่อยอยากเป็นภาระลูกหลานอ่ะก็ไม่ต้องมาสนใจไม่ต้องดูแลไปทำงานไปอะไรเงี้ย เราเห็นเราดูแล้วเราก็รู้สึกว่าโอ้โห มันก็มีมุมหดหู่กันนะสังคมคนแก่ผู้สูงอายุทุกวันเนี้ยตัดภาพมาที่การดูแลอาม่าของเอ็ม พอเริ่มเวลาผ่านไปเรื่อยมันจะเริ่มมีความรู้สึกแบบ จากเด็กที่ไม่เอาอะไรเลยไม่สนใจก็ดูไปเลี้ยงไป รอเวลาไปเรื่อย รู้เลยเนี่ยว่าอาม่าเดี๋ยวก็อยู่ได้ไม่นานแล้วก็เลี้ยงไปแต่ว่าไม่ใช่อย่างนั้น
อาเอ็ม
ฮะ
มึงก็หว่านพืชหวังผลเหมือนกันใช่ไหม
หลายๆอย่างมันค่อยๆซึมซับเข้ามา ความคิดวัยเด็กที่เคยอยู่กับอาม่า ความเป็น ลูกหลาน ความเป็นห่วงบรรยาย เริ่ม ใฝ่รู้เริ่มเรียนรู้เริ่มปรับตัวจากที่เคยตื่นสายก็ไปตื่นไว ไวขึ้นขยันมากขึ้น ตามใจอาม่าต่อให้บางทีก็ไม่อยากแล้วแบบ คนเด็กคนแก่นะเราเข้าใจว่า ทำไมทำอย่างนี้ทำไมคนแก่คิดอย่างนี้แต่ก็ตามใจแต่ก็ยังแบบเอาใจ ดูแลใจใส่
ตั้งหลายปี
เดี๋ยวกูก็หายแล้วนะ มันก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วล่ะ
แต่มันก็เป็นตลกร้ายเพราะว่าสุดท้ายแล้ว คนที่ดูแลเลี้ยงดูคนที่แบบเอาใจใส่ป้อนข้าวป้อนน้ำพาไป หาหมอเนี่ย ก็ไม่ได้อะไรเพราะว่า เอ็มไม่ได้บ้าน แล้วก็ เหมือนนอยอ่ะ กลับมา บ้านแล้วเล่นเหมือนมาเล่นเกมเหมือนเดิม stream เกมเหมือนเดิม ปล่อยอาม่าอยู่ไงก็อยู่ไป แต่พอมาคิดได้ว่า เรา ความสำคัญไม่ได้อยู่ที่การจะได้หรือไม่ได้อะไรความสำคัญมันอยู่ที่การเลี้ยงดูคนในครอบครัวเรา เพราะอาม่าก็เป็นคนในครอบครัวเรา แล้วเรื่องมันสอนให้เรารู้สึกว่า อย่าไปคาดหวังกับการที่ต้องไปเลี้ยงดูเขาแล้วเขาจะมอบมรดกให้ คนแก่เหล่านี้เขาเลี้ยงดูเรามาเนี่ยเราแค่เลี้ยงกลับเขาเองแค่นั้นเองมันมีแค่นี้ไม่ต้องการอะไรเลย ส่วนเรื่องที่ ไอ้น้องมุ้ยเนี่ยมันได้เนี่ยมันเป็นแค่ผลพลอยได้ ทุกอย่างมันคือการ คำว่าครอบครัว ครอบครัวคือการ เข้าใจซึ่งกันและกันดูแลใจใส่กันไม่ทิ้งกัน เกาะกันไว้นั่นแหละพี่น้องกันไม่ทะเลาะกัน ญาติพี่น้องกันไม่มาแย่งกันเอง ก็ เรื่องก็ประมาณนี้ ถามว่า สนุกไหมมันใช้คำว่าสนุกไม่ได้เพราะว่า มันเป็น สอนให้เราเห็นมุมมองของชีวิต ในภาคของคนไทยเชื้อสายจีนมากกว่า ความสนุกมันอยู่ตรงที่เราได้อะไรจากหนัง เรารู้สึกเรา ทำทิ้งกับใครไว้ข้างหลังหรือเปล่าหันก็ไปดูว่า มีใครที่เราไม่ดูแลบ้างเปล่าเราปล่อยปละละเลยใครบ้างเปล่าอะไรเงี้ย ก็ให้คะแนนนะ 7.5 มันดีตรงที่ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากหนังมากกว่าที่จะได้ความสนุก ความสนุกมีอารมณ์ตลกมี การเล่นมุกกันการแย่หยอกเย้ากันมันมีแต่ว่าพอบทสุดท้ายก็เราก็ได้รู้ว่า ไอ้เป้าหมายของน้องเอฟเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมมันไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเพียงแต่ว่า ก่อนจะมารู้ทีหลังว่าโอ้โห เราไม่ได้ต้องการจริงๆหรอกบ้านอะ เราต้องการแค่ ให้ครอบครัวกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิม กว่าจะรู้ตัวก็อาม่าเกือบจะไปแล้วอ่ะ มันน่าเสียดายตรงนี้แหละที่ว่า ทำมาตั้งนานคิดเพิ่งจะคิดได้อะไรเงี้ย การที่ location Prop ในเรื่องอ่ะมันโอเคนะภาพบ้านคนจีนวิถีชีวิต สังคม การไปนู่นไปนี่การใช้ชีวิตเนี่ยมันโอเคเลยเราได้เห็นภาพ ความเป็นจริงภาพที่เราเคยเห็น ผ่านตาที่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจที่เราไม่ได้สนใจแต่พอเอามาตีความเป็นหนังเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเออว่ะคิดถึงบรรยากาศสมัยเด็กตอน นั้น ภาพบรรยากาศอย่างนี้ประมาณนี้เลย ก็ นี่ครับคือ หลานม่า เป็นหนังอีก เรื่องหนึ่งของ GDH ที่ทำได้โดนใจมากตอนแรกก็รู้อยู่ว่า GDH เนี่ย จะต้อง หักมุมใส่เราแน่เลยต้องกระชากเราแน่เลยแล้วก็ ทำได้อย่างนั้นจริงเป็นอย่างนั้นจริงแล้วเราก็ อินไปตามเรื่องจริง ก็ปรบมือให้เลย
เดี๋ยวกินเสร็จน่ะ เราเล่นไพ่กันนะ ขามาครบกันแล้วเนี่ย
ไม่ทันไรจะเอาเงินลูกเงินหลานแล้วไปเปิดเซฟเลยเดี๋ยวจะกินให้หมดตูดเลยเนี่ย
มึงมีปัญญาก็ลองดู
ก็มานี่
เนี่ยกูรู้เรื่องมะเร็งแล้วนะ ไอเอ็มมันเป็นคนบอก
ก็มันเป็นร่างกายของอาม่าปะ
เอ็มว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของอาม่าที่อาม่าต้องรู้อะ
มุ้ยเฮียอยากคุยเรื่องงานสบายๆที่มุ้ยทำ
ฉี่ตุงแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าก่อนนะกง
อากงยกบ้านของอีให้กับอามุ้ยบ้านนั้นขายได้เป็น10 ล้าน
เฮียอยากได้แบบมุ้ยบ้างต้องทำไงอะ
เฮียรู้ปะ ว่าสิ่งที่คนแก่เขาต้องการแต่ไม่มีลูกหลานคนไหนให้ได้เลยคืออะไรอะ เวลาเว้ยเฮีย
มา
นึกยังไงจะไปนอนบ้านอาม่า
พวกมึงมาทำไมบ่อยๆวะ
คิดถึง เอ็มซื้อก๋วยเตี๋ยวมาฝาก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเจ้าดังไงมา
กูนับถือเจ้าแม่กวนอิมนะ กูไม่กินเนื้อ
พรุ่งนี้เอ็มไปช่วยขายโจ๊กนะมาไปกี่โมงอะ
ตี 5
มันเช้าจังอะ
นกที่ตื่นแต่เช้าอะหาหนอนกินได้ก่อน
หนอนที่ตื่นเช้าอะ โดนนกแดกก่อนหนอนตื่นสายก็เลยรอ
หรือมีหลานมาดูแลเนี่ยนะน่าอิจฉามาก
ใช่
อาเอ็ม
ฮะ
มึงก็หว่านพืชหวังผลเหมือนกันใช่ไหม
ที่เราทำอยู่มันผิดไหมวะ
เฮียเราไม่ได้มาทำให้เขาเสียใจนะเว้ยเรามาทำให้เขามีความสุข
มัดไม่แน่นอ่ะ
แน่นมากเดี๋ยวน้ำส้มมันอึดอัด
อาม่าเหงาวะเนี่ยอยู่คนเดียวมาตั้งหลายปี
เดี๋ยวกูก็หายแล้วนะมันก็ไม่ต้องมาดูแลกูแล้วล่ะ
ช่วงนี้ม่าให้เอ็มเกาะกินไปก่อนแล้วม่าหายแล้วเอ็มค่อยไปแล้วกัน
มึงมาอยู่นี่ก็ดีเนาะ สนุกดี กูใจเสียมึงนะ
หลอกด่าอะไรเอ็มมะเนี่ย
กูบอกว่าขอบใจ มึงนี่คนจีนภาษาอะไรวะฟังไม่ออกสักคำ
คนจีนภาษาไทยไงคนจีนภาษาไทย
เออ กูจะนอนแล้ว
ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมรับฟังนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ